กับสบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้องผู้ทางอีเบล
หลายอย่างเนาะแล้วแต่ว่าสิจกได้อย่างเนาะคุณนางเนาะเออ
สบายดีไปลุงแน่
เขียวมาเอาเขียวมาเอาไอ้สติงตุ๊กสิบพัน
เจ้าอยากตำข้าวจะบ่ลูก
ซื้อสามตุ๊กใส่จกสลากเขียวมาเขียวมาเขียวมา
ฮะเจ้าสิตำเป็นบ่ โอ้โห
มาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากได้สติงเขียวมาไว้ตุ๊กสิบพันไว้ขายออกแล้วอย่างมือสุดท้ายแล้วมือสุดท้ายท้ายสุดของบุญละเด้อ
โอ้ อ่าพ่อพี่น้องเอ้ย อ้าว ใช่
สุดท้ายอีหลีละเด้อเนาะเออมื้ออื่นนี่บ่ได้เจอกันละได้เนาะผู้ใดปีหน้าผู้ใดเราจะสิพบสิพ่อกันอีกนะปีหน้าบ่ฮู้ว่าสิขายราคานี้บ่เด้อ
พาไปเหยียบไปเหยียบโอ้โหเหยียบโอ้ อ่ะแยบไปก่อน
เขียวมาเด้อสติงไว้ไว้ตุ๊กละสิบพันเมื่อยบ่เนาะ
แซมให้ไอ้น้องเหยียบมึงด้วยค่ะ อ่ะไปเหยียบอันนี้ได้บ่
ผู้ใดย่างเลาะไม่เมื่อยเมาสติงไปกินไว้พ่อแม่พี่น้อง
เฮ้ย เอาก็ทำมาเตืองเลย
ซื้อสามตุ๊กได้จกสลากเด้อจกเลยจกเลยอีหล่าได้ยัง
ฮึบอ่ะเหยียบ
อ่าได้ฟรีหนึ่งตุ๊ก
เฮ้ย
เขียวมาเขียวมาตุ๊กละสิบพันจกเงินออกมาเลยมาซื้อสติงไปไว้กินพ่อแม่พี่น้อง
อ่า อ่าเพื่อนละเพื่อนละ
ตุ๊กสิบพันกีบขายออกแล้วเนี่ยพ่อแม่พี่น้องไว้มือสุดท้ายแล้ว
นั่นเพื่อน ต่างคนต่างมาเด่นบุญเด่นศิลเนาะพี่น้องไอ้โห
ขายเด้ออกแล้วนี่นะมือสุดท้ายแล้วนี่นะเขียวมามาเอาไปไว้กินเนาะ
อ้าวผู้ผู้เฒ่าย้อนยุคให้พี่น้องคุณใส่แล้วผู้
บ่กินมื้อนี้มื้อหน้าก็ได้กินคือเก่าเนาะเออ
พูนอ่ะอดีตอดีตไอ้ตั้งแต่
ตู้เย็นไว้เลย ทำความสะอาดไว้เลย
อดีตเราก็แบบนี้แหละเราอะมาย้อนยุคให้พี่น้องมันย้อนสมัยแล้วพูดอ่ะ
เลยแบบนี้ ต้องการเนาะผลิตภัณฑ์เพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกายขึ้น้หาสติงของเราได้เลยผู้บ่าวเขียวมาซื้อตุ๊กละสิบพันนี่นะเขียวมา
เปิดโอ โห
เขียวมาเด้อเขียวมาเด้อสติงเด้อสติงตุ๊กสิบพันหมดแล้วหมดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหมดอีกแล้วหมดเลยเด้อเขียวมาเอาเขียวมาเอาผู้ใดซื้อสามตุ๊กใส่จกสลากฟรีอีกหนึ่งครั้ง
ว้าผู้ อ่า
เอ้ยเอ้ยมาซื้อสติงเอ้ย
ดังเริ่มหนีมือแล้ว
ตุ๊กสิบพันกีบเอ้ยซื้อสามตุ๊กได้จกสลากเอ้ยมาเร็วมาเร็วขายออกเลยขายเด้ออกแล้วนี่ไว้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน เบิ่งแม่สิตำเบิ่งแม่สิตำเบิ่ง
สติงสติงสติงเพิ่มพลังงานให้แก่ร่างกายน้ำกันไว้ไว้พ่อแม่พี่น้องเลยผู้ใดย่างเลาะไม่เมื่อยมาซอกหาน้ำกินเกี่ยวมาเวซื้อสติงไปไว้กินได้เลยเนาะตุ๊กละสิบพันกีบนี่นะแซ่ไว้ในตู้เย็นแล้วนี่นะ
เออ อ่าเล็กน้อยบ่เคยเห็น
กินไปปุ๊บข้างหลายเนาะซื้อซื้อสดซื่นเลยเนาะอ่าเลาะบุญกันไปยาวๆเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าวันนี้เป็นมื้อสุดท้ายกันแล้วเลาะกันไปแบบยาวๆกันเลยเนาะมื้อสุดท้ายของบุญเนาะแน่นอนผู้ใดอยากจะได้เครื่องขายเครื่องของที่แบบราคาถูกต้องมาซื้อมื้อสุดท้ายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ามื้อสุดท้ายนี่เป็นมื้อที่เขาขายเครื่องออกเด้อขายให้ราคาพิเศษเลยนะตู้ละสิบพัน
อ้าวตำตำ โอ้ ฮะ จะตำคนเดียวเป็นอยู่ตำบ่ได้ดอก โอ๊ย อ้าวฮึบ
ระวังมันทับตีนกันเด้อผู้นั้นเอาตีน
เกี่ยวมาเอาเอาไหม มามามาตอนนี้กี่สิบเบิร์ดแล้วเด้อ
อย่ามาพี่เร็วพี่ อ่ะเกิบเจ้าผู้ดุ
เกี่ยวมาซื้อเอ้ยสติงตุ๊กสิบพันเอ้ยคนงาม
ผมไปเอาพังผู้ดุละ
เอ้ยเอ้ยสติงตุ๊กสิบพันมาซื้อเอาไปไว้กินนะเอ้ย
ไปไปแป๊บตำนั่นปะเอาเกิบมาดูมา
จกได้อย่างจกได้อย่างอ่าได้สติงฟรีหนึ่งตัวเขียวมาเขียวมาเขียวมา
โอ้ มาไปพี่น้องเลยโอ้นักเติบได้สากแล้วเนี่ยกะ
ตุ๊กละสิบพันกีบซื้อสามตุ๊กเลยจกสลากอีกเนาะ
มันก็มีเข่าให้ตำข้างแน่น้อยพี่น้องเลย
ราคานี้บอกไว้เลยว่าไปซื้ออยู่ใส่บ่ได้ได้เฉพาะอยู่บูธนี่แหละเพราะว่าขายในราคา
ไปไอ้เบล
อ่าบุญเนาะ
เบลเอ้ย
อ่าไปซื้ออยู่บนอื่นเมื่อไหร่ก็สิมาเอา
โอ้หาแม่
บ่ได้เด้อมื้อนี้เขาขายในราคาบุญราคานี้กิจกรรมดีๆกับทางบริษัทเขา
หาแม่ไม่เห็น อ่ะ ฮึบ ตำ
ตุ๊กสิบพันเอ้ยคนสวย
เฮ้ยย่อบ่ขึ้นบัดนี้อึ๊บ
ซื้อสามตุ๊กใส่จกสลากเขียวมาเขียวมา
เฮ้ย
ผู้บ่าวเอาสติงไว้ไว้กินไว้ตุ๊กละสิบพันตุ๊กละสิบพันขายเลขแล้วเนี่ยเขียวมาเขียวมาสติงไว้ไว้
ไอเด้อให้พี่น้องไปทางหน่อยเวโซสิมือนะอ่ะมันดิ้วลูก
ซื้อสามตุ๊กได้จกสลากซื้อไปไว้กินรถ บ่กินมื้อนี้มื้อหน้าก็ได้กินคือเก่าเขียวมาเขียวมาซื้อไปไว้กินผู้บ่าวจ อดจอดจอดจอดเข้ามาเข้ามาเข้ามา
อ่ะให้พี่น้องผม โอ้เสียดายบ่มีมือกล้องเนาะให้พี่น้องบ่มีคนถ่ายรูปให้ซ้ำแม่น้องเปลวก็ได้
ตุ๊กละสิบพันกีบซื้อไปไว้กินนี่นะไว้ ซื้อสามตุ๊กสิให้จุกสลากนี่นะบ่ให้จุกของสลากนี่นะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อ่ามันทับกันได้ลูก
ของรางวัลของเราก็มีหลากหลายอย่างเด้อแล้วแต่สิจุกได้อย่างเนาะผู้ใดจุกได้อันใดก็เอานั้นไปเลย
มา เฮ้ย
มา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 เอาสติงจะได้กินเด้
หนักแล้วเนาะ
อ สติงตุ๊กสิบพันพ่อแม่พี่น้องผู้ใดเลาะไปเลาะมาไม่เมื่อยเกี่ยวมาแว่จับเอาคนละตุ๊กสองตุ๊กสามตุ๊กเนาะ
เออ ยับมือนะออกมือนะลูก ไป ไปไปไป
ตุ๊กละสิบพันกีบมื้อสุดท้ายของบุญแล้วไอ้
อ่ะพวดพวดพวดอ่ะพวดเข่าลูกพวดเข่า
สติงตุ๊กสิบพันซื้อซอยคนเนี่ยซื้อสามตุ๊กคนเนี่ยจะจกสลาก ตุ๊กสิบพันแช่เย็นๆเลยนะไอ้ไข่กินเลยไอ้ แช่เย็นๆไข่กินเลยนี่นะไว้ไม่เมื่อยนี่นะไว้ ยางเลาะไม่เมื่อยเจ้าไข่สติงกินรถนี่นะไอ้เอารถนี่นะไอ้ตุ๊กสิบพันกี่ใส่ถุงรถไอ้หรือว่าสิไข่กินเลยบอกว่าสิไข่ให้
อันนี้คือเข่าแท้เด้อให้พี่น้องไอ้เข่าแท้ได้นี่นะ เดี๋ยวเอ้ย
ตุ๊กสิบพันนี่นะ
งามมาได้ลูก
ซื้อสามตุ๊กเสร็จจกสลากมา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 เที่ยวมาเที่ยวมาเที่ยวมาพ่อพี่น้องขายออกแล้วนี่นะเที่ยวมาสติงตุ๊กสิบพันขายออกเลยเด้อเนาะซื้อสามตุ๊กมันได้จก
ไป มีแต่เล่แล้วเล่แล้วอ่ะ
เลแล้วเลแล้ว สิ้นไหม สิ้นฝ้าย ราคาเริ่มต้น แปดสิบพันกีบ สองผืนแสนห้าสิบพัน
พี่เวลมาเบิ่งพี่เวล
เลแล้วเลแล้วสิ้นไหม
มาเบิ่งหม่องเพิ่นเล่พี่เวล
สิ้นฝ้ายราคาเริ่มต้น
เล่และสินใหม่เพิ่นมาเบิ่งอยู่หั่น
แปดสิบพันกีบสองผืนแสนห้าสิบพัน
สินใหม่สินไผ่เพิ่นเล่ได้หัว
เลแล้วเลแล้วสิ้นไหม
ไปไปเอาของเล่เฮามาเนี่ย
สิ้นฝ้าย ราคาเริ่มต้น แปดสิบพันกีบ สองผืนแสนห้าสิบพัน
สองผืนแสนห้าสิบพันกีบ
เลแล้วเลแล้ว สิ้นไหม สิ้นฝ้าย ราคาเริ่มต้น แปดสิบพันกีบสองผืนแสนห้าสิบพันกีบ
นี่ตลาด นี่เบิ่งพี่เวลมาไหนเพิ่นเล่เล่พี่เวล
เลแล้วเลแล้ว สิ้นไหม สิ้นฝ้าย ราคาเริ่มต้น แปดสิบพันกีบ สองผืนแสนห้าสิบพันกีบ เลแล้วเลแล้ว สิ้นไหม สิ้นฝ้ายราคาเริ่มต้นแปดสิบพันกีบ
เพิ่นเล่ได้นี่ว่าน้องให้พี่น้องเลย
สองผืนแสนห้าสิบพันกีบ เลแล้วเลแล้ว สิ้นไหม สิ้นฝ้าย ราคาเริ่มต้น แปดสิบพันกีบ สองผืนแสนห้าสิบพันกีบ เลแล้วเลแล้ว สิ้นไหม สิ้นฝ้าย ราคาเริ่มต้น
ยังวะ
แปดสิบพันกีบ สองผืนแสนห้าสิบพันกีบ
จะห้องให้ลูกนะ
เลแล้วเลแล้ว สิ้นไหม สิ้นฝ้าย ราคาเริ่มต้น แปดสิบพันกีบ สองผืนแสนห้าสิบพันกีบ เลแล้วเลแล้ว สิ้นไหม สิ้นฝ้าย ราคาเริ่มต้น แปดสิบพันกีบ สองผืนแสนห้าสิบพัน
เด้แล้วเด้แล้วเด้อเด้เด้อคืนละแสน
เลแล้วเลแล้ว สิ้นไหม สิ้นฝ้าย ราคาเริ่มต้น
โอ้ทางนี้ก็เด้เด้อให้พี่น้องมีแต่โตเด้เด้นี่
สองผืนแสนห้าสิบพัน
โอ้
เลแล้วเลแล้ว
โห
สิ้นไหมสิ้นฝ้ายราคาเริ่มต้น
เสือได้หลอกลูกไม้
แปดสิบพันกีบสองผืน้แสนห้าสิบพัน
เด้แล้วเด้แล ว
เลแล้วเลแล้วสิ้นไหมสิ้นฝ้าย
เสือลูกไม้ให้พี่น้องเลย
ราคาเริ่มต้นแปดสิบพันกีบ
อ่า
สองผืนแสนห้าสิบพัน
เพราะว่ามันจะเป็นมือเลิกกันเนาะ
เลแล้วเลแล้ว สิ้นไหม สิ้นฝ้าย ราคาเริ่มต้น แปดสิบพันกีบสองผืนแสนห้าสิบพันกีบ
ตัวแปดสิบพันกีบ
เลแล้วเลแล้ว สิ้นไหม สิ้นฝ้าย ราคาเริ่มต้น แปดสิบพันกีบ สองผืนแสนห้าสิบพัน เลแล้วเลแล้ว แปดสิบพันกีบสองผืนแสนห้าสิบ
สองผืนแสนห้าสิบกีบสามผืนสองแสนกีบเลยเลยเด้อทางนี้เด้อ
เลแล้วเลแล้วสิ้นไหม
มาเด้แล้วเด้แล้
ดี
สิ้นฝ้าย
วมาไหนเบล
เริ่มต้นที่แปดสิบพันกีบเท่านั้นสองผืนแสนห้าสิบพันกีบสามผืนสองแสนกีบทางด้านนี้เด้อ
ราคาเริ่มต้นแปดสิบพันกีบสองผืนแสนห้าสิบพันกีบ เลแล้วเลแล้วซิ่นไหมซิ่นฝ้ายราคาเริ่มต้นแปดสิบพันกีบสองผืนแสน
เข้ามาเลือกมาเบิ่งได้ สิ้นไหมสิ้นฝ่ายงามๆเนาะแพรเบียเอาก็มีเด้อ
มาให้พี่น้องเบิ่งโซนนี่ก็เป็นโซนเสื้อสิ้นเนาะ
ห้าสิบพันกีบ เลแล้วเลแล้วซิ่นไหมซิ่นฝ้ายราคาเริ่มต้นแปด
มาเบิ่งโซนนี่ไว้พี่น้องเพิ่นก็สิเล่คือกันอยู่บ่เนาะโซนนี่
สองผืนแสนห้าสิบพัน
แต่ละโซนเนาะลูกค้าก็สิเต็มร้านเนาะให้พี่น้องเพราะว่ายังมันมีของเล่เนาะ
เลแล้วเลแล้วซิ่นไหม
เล่แล้วเล่แล้วให้พี่น้อง
แสนห้าสิบพัน
ป้างามแท้
เลแล้วเลแล้วซิ่นไหมซิ่นฝ้ายราคาเริ่มต้นแปดสิบพันกีบ
โอ้เพิ่นเปิดเพลงเนาะให้พี่น้อง
สองผืนแสนห้า
อืม โซนนี่ก็สิเป็นแบบโซนวัยรุ่นแน่เนาะให้พี่น้องเลย มันนี่ก็สิเป็นโซนแบบผู้เฒ่าเนาะพวกค่ะ มาวัยรุ่นเฮาจัดไปเนาะเวล โอ้ ป้า
แม่อยากซื้อเกิบใหม่อ่ะ
โอ้ <laughs>
เต้นแยกๆมันม่วนน้อยนะ
ม่วนเนาะเพลงก็เปิดถึกใจวัยรุ่นเลย เออ ยังลูกอยากได้เกิบไหม
ได้เกิบใหม่
ใส่ใส่เกิบมาได้บ่ บ่เอาก็ยานั่นแหละลูก
มันผู้ดีฮะอยู่
มันพอดีอยู่
มันผู้ดีอยู่จะเบิ่งแล้ว ข่าวตีนฮะ
อ่ะซบก่อน
ต้องเอาออกก่อนนะนั่นค่ะ
เอาออกก่อนนี่ป้าก่อนตีนจ้ะน่ะ มามาไปพี่น้องงานนี้เดย์อย่างเดียว อ่ะเสือกันยาวให้เจ้าก่อนเด้อ เสือกันยาวให้เล็กน้อยก่อนพี่น้องเลย เดย์อย่างเดียว งานนี่
นี่
เบอร์เบิ่งเสือแขนยาวให้ก่อน เสือแขนยาวบ่ค่อยมี โอ้ เบล อ่ะโฆษณาอยู่เลโลเลโล แม่ผมนะ ซื้อเสื้อเพิ่นให้พี่น้องกางเกงเนาะ ตัวละเศร้าห้าพันกีบ
ใส่แล้ว ใส่อ่ะ
อย่าเพิ่งก่อน
อยากใส่
เพิ่งก่อน เลเด้อเลเด้อให้พี่น้องให้เลเด้อไปเด้อไปเด้อมีแต่ของได้เลมานี่ เลอย่างเดียวมานี่
นี่
โอ้ทางนี้เพิ่นหุบใหญ่ทางนี้เบิ่งอยู่หั่น เออผมเสื้อกีฬาเนาะให้พี่น้องเลย กางเกงกีฬา อ้าวลูกกันเนาะให้พี่น้องเลย ว่าสิมาหุบ ว่าสิมาหุบเพิ่นบ่ได้หุบซ้ำในลูกก็ได้ดึงแขนไปอยู่
ใบไม้
โอ้ยเนาะ เนี่ยในเพิ่นหุบยังทางนั้นเบิ่งยัง เบิ่งเพิ่นหุบยังผู้ โอ้ยเพิ่นเพิ่นหุบยังผู้ใดเบิ่งก่อน ตัวละสิบห้าพันผู้ อืม
แม่อยากใส่แล้ว แม่อยากใส่เกิบแล้วนี่อ่ะ
มาเบิ่งเสื้อ เด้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  อืมทางนี้ก็จะเป็นโซนผ้าห่ม ออกมาข้างนอกเลยเด้อไฟพี่น้องเลย เข้าไปข้างในมีแต่ของเล่เล่ทั้งนั้นเลย เล่วัที่ <laughs> ยังไม่ทันรอบเหรอ รอเมื่อลายแชร์ได้ไหม โอ้เนาะโหทางวิสาคนก็ได้ยังวันนี้ ยังไม่ได้อีกครับ เอ้ยบ่รอคันนี้เนาะ เพราะว่าทางในสีวางเลยได้ ทางขาเจ้าซื้อสีวางหมดแล้ว ทางขาเจ้าซื้อวางหมดแล้ว เพิ่นจะเก็บหมดแล้วหั่นน่ะ อ้าวมันเดเลยเนาะคนซื้อกันสิเบิดแล้ว
น้ำไหน มีมีมีมานี่ก็เบิดไก่สอง
เนาะ อ้าวตีน้องก็ลูกนะ
โหลมื้อนี้เฮ็ดได้สั่นอยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้
บอกน้องติลูก
ลองใส่โดย
ไอ้แมวเจ้าเด้อแม่ตีตีเจ้าได้นี่ไหน
จะสิกินฮอดเฮา
โน่ลูกบ่งามเด้อใบเสียใส่หัวเอ้ย
โทรศัพท์อยู่ในหันเด้อบ่โทรหา
ใช่
เจ้า
ฮะ
เฮาสิไปฮอดให้
เจ้า
บ่
เด้อเด้อเด้อนะขอบใจหลายๆเด้อเด้อคือว่าทางอยากผู้อยากเข้าไปหาทางบริษัทเพิ่นก็เข้าไปได้เด้อเด้อเด้อสามารถบ่ลงลงโลดบริษัทมีคืนเพื่อน เออ
คนบ่ปาก
สำหรับที่ว่าอยู่
คนบ่ปากบ่เว้า
หาอย่าเข้าไปหาอย่าเข้าไปซื้อแบบนี้ก็จะสิได้ สบายดีแม่
แหละไปพี่น้องเลยเนาะ ร้านขายเพอได้ขายดีขายดีร้านขายเพอกันเนาะ ใส่เกิบ ป่ะไปพี่น้องเลยพากันนี่อีก ทางแม่น้องเปลวเลาะเมื่อยทางป้าบ่ทันได้เลาะเพิ่นว่ะป้าเด้อ แหละ
เย็นมีเหือมีแห้งเนาะเจ้าเนาะ
ผ่าน เสียเจ้าไปป้าได้ป้าเอ้ยน่ะหมูหมูเจ้าไปป้าได้ผม
ถ้าเราบ่ทางคุณพ่อ
<laughs>
เรียบร้อยเพิ่นว่า
เอ
บ่ยังทางน้องสาว
ยังไปเดียวก็ได้ดิ
เนาะฝากกันเด้อมา
เออ
เอาความมีเหือมีแห้งกลับบ้านกลับช่อง
<laughs> แหน่ลูกสาวใหญ่พ่อลูกสาวใหญ่แล้วพาไปเลาะแล้วบัดนี่
โดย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 
ใช้ มาได้ไหมใช้อยู่ใช้
เด้อไว้ที่ว่าอยากได้อีหยังกับใคร
ตามหาเพิ่นจะเฮิงได้ไหมพี่น้องเลยพากันรอกับไอเบลสองคนนะ
ทางลูกค้าข่อยเพิ่น
อ้าว ใส่บ่คือหรอกใส่บ่คือเลย
แล้วก็เอาโลดบ่บ่เฮาก็ว่า เออให้แสนหนึ่งก็บ่ยอมเอาได้แม่ค้านี่ก็ได้
ออกมากินนี่ได้ถอนมากินนี่ได้ เออถอนมาใหม่กินนี่ล่ะ
เนาะเพราะว่าสินค้าเฮามีเพียงแต่เจ็ดสิบพันกีบ เออเนาะมา
ไปไว้พี่น้องเลย ทางแม่น้องเปียกานี่แหละไทยบรรยากาศการในงานเนาะพี่น้องเลย โอ้โหว่า จักสิค่ำหรือว่าสิมืดเนาะตอนเมื่อไปพี่น้องเพราะว่าทางพ่อน้องเปียวก็ยังไปถ่ายงานอยู่พี่น้องเพิ่นยังบ่ทันได้มาเนาะ ไปเดี๋ยวเฮาแม่น้องเปียวไปเลาะอีกรอบนี้ก่อนพี่น้องเพราะว่า ลูกสาวใหญ่เพิ่นจะไปเลาะ ลูกสาวน้อยคือสิเมื่อยเลยล่ะ ไปเดี๋ยวแม่น้องเปียวสองสต็อปกันเด้อ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ค่ำแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยมืด อ่ะยังบ่ยาเด้อยู่พี่น้องเอ้ย ค่ำมืดแล้วก็ยังบ่ยาเด้เด้ต่อเลย
สิ้นไหมสิ้นฝ้ายราคาเริ่มต้นแปดสิบพันกีบสองแสนห้าสิบพันกีบ เลแล้วเลแล้วสิ้นไหมสิ้นฝ้ายราคาเริ่มต้นแปดสิบพันกีบสองแสนห้าสิบพันกีบ เลแล้วเลแล้วสิ้นไหมสิ้นฝ้ายราคาเริ่มต้น
ตอนนี้ตามหาน้องเปลวก็พอเพิ่นน้อยพี่น้องเอ้ย ทางไปทางไหลว่ะ
สิ้นไหมสิ้นฝ้ายราคาเริ่มต้นแปดสิบพันกีบ เลแล้วเลแล้วสิ้นไหมสิ้นฝ้ายราคาเริ่มต้น สิ้นไหมสิ้นฝ้ายราคาเริ่ม
มาให้พี่น้องอันนี้ก็ช่วงค่ ยามแรงเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะแม่น้องเปลวกันสิขอลาก่อนเด้อแม่พี่น้องเลย ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าเนาะที่เข้ามาติดตามและรับชมมาตลอดแม่พี่น้องเลยเนาะมาให้กำลังใจแม่น้องเปลวมาตลอด อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาสบายดี